สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการหมอเด็กสัญจรค่ะ วันนี้ค่ะหมอเด็กสัญจรมาอยู่ในโครงการแพทย์อาสามูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ซึ่งวันนี้เรามาอยู่ในนามของสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีที่มาออกหน่วยแพทย์ทางด้านพัฒนาการเด็กค่ะ และตอนนี้ปาอยู่ที่โรงพยาบาลหาดสำราญเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาค่ะ อำเภอหาดสำราญจังหวัดตรังค่ะ แล้วก็บรรยากาศภายในงานวันนี้นะคะ เริ่มต้นด้วยท่านอธิบดีกรมการแพทย์นายแพทย์ธงชัยกีรติหัตถยากร ท่านเป็นประธานเปิดงานและหลังจากนั้นนะคะ จะนำทีมแพทย์ลงตรวจให้กับชาวชุมชนอำเภอหาดสำราญในวันนี้ค่ะ และสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีของเรานะคะ มีทีมแพทย์ทางด้านการพัฒนาการเด็กที่มาดูแลเด็กที่มีความหรือว่าด้านการเรียน วันนี้นำทีมโดยรองศาสตราจารย์พิเศษแพทย์หญิงอดิสุดาเฟื่องฟู หัวหน้าศูนย์เป็นเลิศพัฒนาการและพฤติกรรมเด็กค่ะ ด้านในบรรยากาศจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยค่ะ คุณผู้ชม
สมเด็จพระเทพได้ว่าทำอย่างไรนะครับที่เอาเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาอยู่ให้กับชุมชนบางที่จะเอาพื้นที่ทุกแห่งคือไม่ใช่ว่าป่วยแล้วค่อยคิดถึงโรงพยาบาล มีความสุขก็อยากมาที่โรงพยาบาลด้วยนะครับไม่ใช่มีความทุกข์แล้วค่อยเดินมาโรงพยาบาลอันนี้คือสิ่งที่ที่ท่านอยากเห็นว่าให้โรงพยาบาลเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน
ก็วันนี้ได้กรมทางกรมการแพทย์นะครับร่วมกับทาง โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติหาดสำราญนะครับได้การจัดดำเนินการ เอาหน่วยแพทย์เฉพาะทางมาให้บริการพี่น้องประชาชนใน บริเวณอำเภอหาดสำราญและก็อำเภอใกล้เคียงนะครับในจังหวัดตรังนะครับก็เราได้ รับทราบสภาพปัญหาทางการแพทย์ของพื้นที่นี้นะครับก็ได้จัดหน่วยแพทย์ที่มาให้บริการที่เป็นปัญหาเฉพาะแล้วก็หลังจากนี้เราก็จะมีการดำเนินการต่อเนื่องนะครับหน่วยแพทย์ที่เรามาเช่น ทางด้านทันตกรรมนะครับมีปัญหาของผู้สูงอายุที่มีเรื่องการเข้าถึงฟันปลอมบดเคี้ยวนะครับก็ได้มาดำเนินการในการจัดทำฟันปลอมให้กับผู้สูงอายุนะครับเรื่องของผู้พิการก็มีการมอบรถเข็นให้กับผู้พิการนะครับเรื่องสายตาตอนนี้ก็มีปัญหามากนะครับเรื่องผู้สูงอายุที่ยังไม่ได้มีการ คัดกรองเรื่องจอประสาทตานะครับเรื่องของการพัฒนาการเด็กขณะนี้เนี่ย ผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้อง ทำให้พื้นที่มีความเข้มแข็งในการดำเนินการในการดูแลเรื่องพัฒนาการเด็กเราได้ดำเนินการคัดกรองเด็กไทยที่เกิดในช่วง สามสี่ ปีมานี้นะครับแต่ว่าการดำเนินการที่เราพบว่าเด็กที่มีปัญหาเนี่ยเอาไป กระบวนการพัฒนายังไม่ยังไม่สอดคล้องแล้วก็ต่อเนื่องดังนั้นเนี่ยวันนี้ทางสถาบันเด็กนะครับก็ได้ ผู้เชี่ยวชาญนะครับทั้งอาจารย์แล้วก็ทั้ง อาจารย์หรือแพทย์ที่เกี่ยวข้องนักวิชาการที่เกี่ยวข้องมาได้ดำเนินการ กระตุ้นพัฒนาการเด็กนะครับรวมทั้งทำให้พื้นที่ถ่ายทอดเทคโนโลยีถ่ายทอดเรื่ององค์ความรู้ในการที่พื้นที่จะดูแลต่อเนื่องไปนะครับสำหรับเรื่องพัฒนาการเด็กเนี่ยก็ขอเน้นย้ำว่ามีความสำคัญมากนะครับเพราะว่าเป็นต้น ต้นทางต้นน้ำของประเด็นปัญหาหลายเรื่องนะครับ ถ้าเราทำเรื่องพัฒนาการเด็กให้เข้มแข็งเนี่ยมีความสำคัญในการที่จะแก้ปัญหาทางด้านคุณภาพชีวิตแล้วก็สุขภาพของพี่น้องประชาชนนะครับครับก็ต้องขอขอบคุณ ทีมงานนะครับทั้งโรงพยาบาล ในกรมการแพทย์ทั้งหมดนะครับมีวันนี้มีเจ้าหน้าที่มาทั้งหมดประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบท่านนะครับที่มาให้บริการแล้วก็ทางพื้นที่นะครับโรงพยาบาลหาดสำราญทางท่านสาธารณสุขอำเภอหาดสำราญแล้วก็ ข้าราชการทางด้านสาธารณสุขในพื้นที่นะครับขอบคุณครับ
วันนี้ สถาบันเด็กสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีกรมการแพทย์นะครับ ก็นำทีมบุคลากรอันประกอบด้วยกุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาการเด็กนะครับ นักวิชาการสาธารณสุขนะครับพยาบาล นะครับ มาช่วย ที่โรงพยาบาล หาดสำราญเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษานะครับ อำเภอหาดสำราญนะครับจังหวัดตรังนะครับเนื่องจาก เรื่องของเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าเด็กเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็ เกิดน้อยลงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในจำนวนที่เกิดน้อยลงแล้วเนี่ยนะครับยังมีกลุ่มหนึ่งนะครับที่ยังมีปัญหาเรื่องการพัฒนาการที่ล่าช้านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนรู้นะครับการเข้าสังคม พฤติกรรม ที่ มีความผิดปกติทางด้านกายภาพต่างๆเฉพาะตัวคุณหมอหรือว่าพยาบาลหรือเจ้าหน้าที่อย่างเดียวก็คงไม่เพียงพอนะครับในการที่จะ ร่วมกันแก้ปัญหานี้นะครับ การดูแลอย่างต่อเนื่องโดยผู้ปกครองที่มีความเข้าใจนะครับ ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับกรมการแพทย์ก็ มีทั้งเรื่องของทีมบุคลากรนะครับแล้วก็มีทั้ง คู่มือต่างๆนะครับที่นำมาแจกนะครับให้กับผู้ปกครองได้รับไปนะครับเพื่อจะได้ไปดูนะครับว่า ลูกของท่านเนี่ยมีพัฒนาการที่ดีขึ้นหรือไม่อย่างไรนะครับ
คุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้นะคะหมอเด็กสัญจรก็หมดเวลาลงแล้วค่ะสำหรับครั้งหน้านะคะถ้าเราได้มีโอกาสได้ร่วมกับทีมโครงการแพทย์อาสามูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลหรือว่าโครงการอื่นใดอีกนะคะจะพาคุณผู้ชมทุกท่านมารับชมบรรยากาศแบบนี้ค่ะแล้วก็ฝากติดตามหมอเด็กสัญจรแบบนี้ด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ